โอ้ยคุณขาเห็นสภาพหาดใหญ่ตอนนี้แล้วอยากจะร้องไห้ น้ำท่วมหนักมากแม่ หนักขนาดไหนรู้ไหมคะ ขนาดสถานีตำรวจภูธรหาดใหญ่ยังจมมิด ตำรวจต้องหนีน้ำกันจ้าละหวั่น นี่ถ้าโรงพักยังเอาตัวไม่รอด แล้วบ้านชาวบ้านแถวถนนนิพัทธ์อุทิศ 2-3 ที่ที่น้ำมิดหัวจะเหลืออะไรคะเนี่ย แล้วที่น่ากลัวที่สุดคือคลิปนี้ค่ะ เสาไฟฟ้าแรงสูงล้มตึงลงมา แล้วระเบิดตุ้ม ประกายไฟพุ่งกระจายกลางน้ำ อุ๊ย ตายอันตรายมากนะคะคุณ นายกเทศมนตรีบอกเองเลยว่า นี่คือวิกฤตที่รุนแรงที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ ฝนตกหนักเหมือนฟ้ารั่ว แต่ท่ามกลางความวิกฤตก็มีเรื่องที่ให้ชาวบ้านเขาเมาท์กันให้แซดค่ะคุณ เพราะอยู่ดีๆ เสี่ยหนูอนุทินของเราก็โผล่มาลุยน้ำแจกถุงยังชีพแบบเซอร์ไพรส์สุดๆ ชาวบ้านบางคนถึงกับงงตาแตก บอกว่านึกว่าจะไม่มาซะแล้ว แหม ก็ปกติเห็นแต่ในทีวี พอเห็นตัวจริงลุยน้ำขนาดนี้ ก็เลยอดสงสัยไม่ได้ว่า เอ๋ หรือเป็นเพราะกลิ่นการเลือกตั้งมันเริ่มโชยมาแล้วนี่คะเนี่ย ถึงได้เห็นหน้าเห็นตากันถี่ขนาดนี้ อุ๊ย แรงนะแม่ แต่ก็นะคะ มาก็ยังดีกว่าไม่มา แต่ที่น่าหงุดหงิดใจที่สุดคืออะไรทราบไหมคะ คือมีดราม่ารถจอดขวางค่ะคุณ พี่น้องประชาชนเอารถมาจอดหนีน้ำบนถนนกันเต็มไปหมด จนรถทหารกับเรือท้องแบนเข้าไปช่วยคนไม่ได้ โอ๊ย เข้าใจว่ารักรถนะคะ แต่ชีวิตคนสำคัญกว่าไหมคะเนี่ย ลำบากเจ้าหน้าที่เขาไปอีก เขาคาดว่ากว่าน้ำจะลดก็อีก 2-3 วันนู่นละค่ะ ยังไงก็ขอให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้เร็วๆนะคะ แล้วคุณล่ะคะ คิดว่าที่ท่านอนุทินมาลุยน้ำเนี่ย มาด้วยใจหรือมาเพราะใกล้เลือกตั้ง มาเมาท์กันในคอมเมนต์หน่อยสิคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ